หลังจากที่ดูไปถ่ายรูปในคอนเสิร์ตแล้วก็วิดีโอในคอนเสิร์ตมานะคะ ทุกคนก็บอกว่าโอ้โหพี่ถ่ายยังไงเนี่ยพี่ถ่ายอะไรได้สวยปานนี้นะคะ สาเหตุก็เพราะว่านดุจเข้าใจในตัวของส่วนประกอบของกล้องนั้นเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนั้นได้รับรู้พร้อมๆกันนะคะ จะได้ไปใช้ถูกงานกัน สมัยก่อนนดุจก็ไม่เก่งเรื่องกล้องหรอกค่ะ สมัยที่นดุจอัด StepGeek ใหม่ๆนี่ปรับกล้อง auto หมดอยู่แล้วนะคะแต่ไอ auto เนี่ยมันเอาไว้ใช้ได้แค่บางสถานการณ์ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณต้องการความเนียบบอกเลยว่า auto นั้นใช้ไม่ได้ค่ะ ทุกอย่างจะต้อง manual มากๆนะคะ แล้วก็ต้องล็อกค่าต่างๆ ไว้เพื่อไม่ให้มันมีการขยับนั่นเอง มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรทำไมเราต้องเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้จะพูดให้ฟังค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
สวัสดีเมื่ออย่างเป็นทางการนะคะ มิตรรักแฟนเพลงทุกคนด้วยวันนี้ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยอยากพูดถึงเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันมาก พี่ถ่ายยังไงสวยขนาดนั้น เอาเป็นว่าขั้นแรกเนาะต้องเข้าใจในตัวของเลนส์แต่ละตัวก่อนว่าเลนส์มีไว้ทำอะไรก่อนนะคะบางคนแบบก็ใช้กันไปซื่อๆเห็นเขาซูมก็ซูมพูดตรงๆก็ไม่ได้ผิดนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วสามารถประยุกต์ใช้ได้ในรุ่น S23 Series ลงไปนะคะ S22 Series S21 20 อะไรก็ได้หมด แล้วก็พวกโหมด Professional ต่างๆ ที่มีในตัวของซัมซุงทุกรุ่นก็สามารถทำได้ เพียงแต่ว่ามันจะพิเศษนิดหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นตัวท็อปที่เป็นตัว Ultra แบบจะมีเลนส์ขึ้นมาทั้งหมดที่เป็นเลนส์ซูมเนี่ย2ตัวเขาเรียกว่า 3x optical นะฮะหรือว่า 10x optical ก็ได้ มันจะมี 2 ตัวนะฮะก็คือ 10x เนี่ยก็คือซูม 10 เท่า 10 เท่าแปลว่าเลนส์ตัวนี้นะฮะ periscope ตัวนี้เลยเนี่ยเลนส์ตัวนี้ที่นุ่นจิ้มอยู่เนี่ยคือมีระยะการซูมอยู่ที่ 10 เท่า โดยไม่แตกระยะจริง 10 เท่า ข้างบนนี้เป็น optical ส่วนตัวเล็กๆนี่คุณผู้ชมตัวนี้ตัวจิ๋วๆนี่เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นี่ถ้าไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาเนี่ยเป็น 3x optical คือซูมได้ 3 เท่า โดยไม่สูญเสียรายละเอียดนั่นเองทำไมเราต้องรู้ก็เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้เนี่ยคุณก็จะพลาด <laughs> อ่ะมาเริ่มกันเลยไหมเริ่มเลยนะ ตัวแรกเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์หลัก 200 ล้านนะฮะก็เอาไว้ถ่ายรูปทั่วๆไป คุณจะถ่ายอะไรก็ได้นะฮะถ่ายวิวทิวทัศน์ถ่ายบุคคลถ่ายอะไรก็แล้วแต่พี่เลยจ้ะนะฮะก็ถ่ายได้ปกติ Ultra Wide ก็คือเลนส์ที่มีความกว้างเยอะมากๆ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 120 องศานะฮะก็อยู่ว่า 115 117 120 ประมาณนี้นะไม่ได้ต่างกันมากหรอก แต่ว่ายิ่งมันเยอะมันจะยิ่งมีความ distortion ก็คือมีความโค้งๆหน่อย อันเนี้ย120 ถ้าหนูจะไม่ผิดนะก็เป็นเลนส์มุมกว้างนะคะระยะของตัวที่ใช้ Ultra Wide คือ 0.6 ถึง 0.9 นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณถ่ายรูปในระยะ 0.6 ถึง 0.9 เขาจะใช้ Ultra Wide ถ้าคุณถ่ายระยะ 1 1x อะไปจนถึง 2.9 นะลำดับพูดเป็นตัวเลขที่เข้าใจง่ายๆ ก็จะใช้เลนส์หลักในการทำ1เนี่ยไม่สูญเสียรายละเอียด แต่ตั้งแต่1ไปถึง 2.9 เนี่ยขยายด้วยดิจิตอลดิจิตอลก็คือขยายภาพไปเรื่อยๆ เข้าใจไหมพอ 3 ปุ๊บ ขยับไปเลยไปใช้เลนส์ 3x optical นั่นเองไม่สูญเสียรายละเอียด นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณถ่ายภาพที่ระยะ 2.7 กับถ่ายภาพที่ระยะ 3 อันไหนชัดกว่า 3ทั้งที่มันไกลกว่า เพราะมันเปลี่ยนเลนส์แล้วเรียบร้อยเข้าใจไหมนั่นหมายความว่าเวลาที่นดุจไปถ่ายคอนเสิร์ตหรืออะไรก็ตามแต่นดุจจะพยายามล็อกให้อยู่ระยะเริ่มต้นที่3กับ10เป็นหลักเข้าใจใช่ไหมคะดังนั้นระยะตั้งแต่ 3x ไปจนถึง 9.9 ใช้เลนส์อะไรเอ่ย เลนส์ 3x optical ตัวนี้ นั่นหมายความว่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นระยะ 3x optical สมมุติถ่ายที่8เท่า 8.5 ก็ได้ กับ 10 เท่าอันไหนชัดกว่า 10 เท่าชัดกว่าเพราะอะไรทั้งที่ซูมลึกกว่าเพราะว่าเปลี่ยนเลนส์แล้วพอ 10 ปุ๊บขยับไปใช้นี่เลยค่ะ Periscope Telephoto ทันทีเป็น 10 เท่าเข้าใจใช่ไหมคะนั่นหมายความว่า3ถึง 9.9 คุณจะใช้เลนส์ตัวนี้ตัวเล็ก 10 ปุ๊บขยับใช้ตัวนี้ทันทีเลยชัดกว่าแน่นอนเพราะ 10 เท่านี้ดุดเป็นเลนส์ที่ไม่สูญเสียรายละเอียดใช่ปะ นั่นหมายความว่าภาพในดุดก็เลยชัดไงคนก็แบบพี่ทำอะไรพี่ใช้เวทมนต์ใดๆไม่ได้ใช้เวทมนต์ใดๆพี่แค่เข้าใจระยะในแต่ละเลนส์ก่อนว่าในแต่ละเลนส์นั้นมันใช้ทำอะไรเข้าใจไหม มันง่ายๆเรื่องมันก็แค่นี้เนาะวัยรุ่นคราวนี้ มาต่อกันแบบง่ายๆนะคะคราวนี้พอนดุจสอนใช้กล้องปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะแบบโอ้เอาไปลองเล่นกันได้นะเดี๋ยวนี้เนี่ยซัมซุงเขามีนี่นะคะ Expert RAW นะคะสามารถโหลดได้ผ่านทาง Galaxy Store นะคะ Expert RAW ไม่ทำอะไรไฟล์ RAW นี่พูดยากนะคือถ้าคนถ่ายไม่เป็นเนี่ยก็จะแบบถ่ายปุ๊บมันสวยยังไงพี่เอางี้ RAW มันไม่ค่อยจบ RAW มันถ่ายแล้วเอาไว้มันแปลว่าดิบอะเนาะก็เอาไว้ถ่ายแล้วก็มีสีเยอะมีชั้นสีเยอะมากเลยก็จะเอาไว้แต่งภาพต่อส่วนใหญ่แล้วมนุษย์เราก็จะใช้ JPEG กัน นะคะแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้ไฟล์ RAW ได้นะเพราะว่าไฟล์ RAW ก็ต้องมีโปรแกรมเฉพาะในการอ่านเหมือนกันอย่างเช่น Adobe Lightroom หรือว่า ในตัวของมือถือเนี่ยอ่านได้นะบางโปรแกรมก็อ่านไม่ได้นะต้องดูเป็นโปรแกรมเป็นเคสเคสไปแต่คราวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าพอมันเป็นไฟล์ RAW กับ JPEG แล้วหนูจะเลือกใช้อะไรดีเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของการทำ post production หรือว่าถ่ายเสร็จแล้วไปแต่งรูปต่อเยอะๆเนี่ยนะคะก็ถ่าย JPEG ไปก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้ซอฟต์แวร์ฉลาดมากแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ต้องยอมรับ ว่าไอ้การที่มีไฟล์ RAW เนี่ยชั้นสีมันลึกกว่า นะคะมันสามารถปรับดึง shadow highlight อะไรได้เยอะกว่ามากๆนะคะซึ่งตัวนี้ Expert RAW เนี่ยก็สามารถทำได้แล้วก็ยังมีโหมดถ่ายดาวที่ปีนี้นะคะโปรโมทกันค่อนข้างเยอะเลยแต่การจะถ่ายดาวก็ถ่ายไม่ใช่แบบซื่อๆไปวางแบบหน้าบ้านฉันจะถ่าย astro ซะหน่อยนะวันนี้ฉันจะถ่ายทางช้างเผือกไม่ได้นะการจะถ่ายดวงดาวเนี่ยมันจะต้องมืดสนิทมืดสนิทหมายถึงว่ารอบตัวเมืองเราหรืออะไรเงี้ยเขาหนึ่งไปถ่ายกันบนภูเขาไงแบบมืดๆเลยเพราะว่าเป็นอย่างนั้นเข้าใจใช่ป่ะนั้นมันทำแบบไม่ใช่แบบฉันจะถ่ายหน้าบ้านอยู่เจริญนครถ่ายซะหน่อยโป๊ะโอ้พี่ไม่เห็นมีดาวเลยถ่ายไม่ได้หลอกลวงกันนี่หว่า หยุดก่อนมันทำไม่ได้ นะคะดังนั้นต้องเข้าใจสถานการณ์ในแต่ละอันที่ใช้ก่อนดังนั้นเข้าใจเรื่องไฟล์ RAW หรือยังว่าเราถ่ายไปเพื่อทำอะไรถ่ายไฟล์ RAW ไปเพื่อเอาไปแต่งต่อ นะคะดังนั้นเราไม่เก่งพอไม่เป็นไรก็ใช้ JPEG ก็ได้เพราะโทรศัพท์มันทำให้มันดูง่ายอยู่แล้วใช่ไหมคะคราวนี้อีกหนึ่งโหมดที่หลายๆคนได้ดูไปถ่ายวิดีโอมาแล้วแบบโหพี่ทำไมแสงพี่มันไม่เหวี่ยงเลยอะทำยังไงอะพี่วิธีการง่ายมากนะคะ basic เรียบง่ายแต่อาจจะไม่รู้กัน คือการแตะเข้าไปก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็แตะค้างไว้นะคะเขาจะทำการล็อกเดี๋ยวดูขึ้นรูปให้ดีกว่า มันจะทำการล็อกแสงนะคะแล้วก็ล็อกโฟกัสหมดเลยนั่นหมายความว่าทำไมต้องล็อกแสงอะพี่เราล็อกแสงทำไม ถ้าเกิดว่าคุณไม่ล็อกแสงสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรนะก็คือเวลาที่เราเลื่อนกล้องไปมันไปเจอแสงสว่างที่เยอะขึ้นปุ๊บมันก็ drop แสงลงบ้างบางทีมันไปเจอมืดๆมันก็สว่างขึ้นไปบ้างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างใช่ไหมคะแบบนี้ก็ไม่ได้แบบนี้ก็คือมันก็คือพังก็คือต้องล็อกก่อน AEAF แบบ basic ง่ายๆต้องล็อกเป็นนะคะล็อกเสร็จใส่แม่กุญแจกดตึ๊กหนึ่งครั้งเรียบร้อยก็สามารถใช้งานได้ อันนี้เข้าใจใช่ไหมดังนั้นเวลาคุณล็อกปุ๊บเนี่ยคุณจะถ่ายนิ่งมากเลยแต่ปัญหาก็คือต้องระวังนิดนึงว่าพอมันล็อกโฟกัสไปด้วยปุ๊บมันอาจจะทำให้บางทีเราขยับตามแล้วมันเบลอๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องคอยค่อยๆดูไปนะคะว่าในระยะเป็นยังไงส่วนใหญ่มักจะใช้กับการตั้งนิ่งๆมากกว่าถ้าเราไม่เซียนพอเนาะคราวนี้มาถึงในโหมด Pro นะครับปีนี้ S23 Series เนี่ยเขาเด็ดนิดนึงนะคะก็คือเขาสามารถใช้โหมด Pro วิดีโอได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยปะโถปกตินี่มีแต่กล้องหลังนะนี่พี่แกใส่มาด้วยกล้องหน้าจัดไปอย่าให้เสียนะคะสมมุติว่าโหมด Pro ของกล้องเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งหมด Ultra Wide นะคะก็คือเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Wide เลนส์ Tele ก็เลนส์ตัวของ Super Telephoto ก็คือตัว 10x Optical เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะคะในโหมดของ Pro Camera นะก็คือสามารถใช้งานได้คราวนี้จะมีเรื่อง Speed Shutter นะฮะสั้นๆแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปคลิปนี้ Speed Shutter เนี่ยยิ่งตัวเลขเยอะนะคะอย่างตัวนี้ทำได้1ต่อ 12,000 เอาไว้ทำอะไร Speed Shutter มีไว้ยิ่งเลขเยอะยิ่งเร็วเร็วคือสมมุติว่าชัตเตอร์จะจับแล้วมันจะแบบ เร็ว อ่ะอย่างนี้ไว้ทำอะไรเอาไว้จับภาพที่เราต้องการให้มันหยุดไงสมมุติว่าน้องหมาวิ่งอยู่น้องหมากระโดดปุ๊บอยากหยุดน้องหมาไว้กับอากาศ speed shutter ต้องเร็ว เพื่อนกระโดดอยากเอาให้เพื่อนอยู่ตอนกระโดด speed shutter ต้องเร็ว ถูกต้องไหม ง่ายมากแต่ปัญหาคือยิ่งคุณเปิด speed shutter เร็วมากเท่าไหร่ ปัญหาคือมันจะดำแบบนี้ครับ ต้องใช้แสงเยอะมากๆต้องใช้กลางแดด เราจะเห็นว่าเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยคุณใช้กลางแดดนะจริงๆไม่ต้องถึง 12,000 หรอกจริงสัก เราว่า1ต่อ สัก 2-3 พันก็หยุดได้แล้วนะฮะก็จะเห็นมันสว่างขึ้นเรื่อยๆตาม speed shutter นะฮะอันนี้ไม่เชื่อไม่ได้แต่คุณเคยเห็นภาพในผับไหมภาพที่เขาถ่ายในผับกันแล้วแบบเหมือนเป็นเส้นอะฟูฟูเหมือนคนเมาๆอะอันนี้ speed shutter ก็จะต้องตั้งแบบ ช้าๆ4 วิอย่างเงี้ยกว่ามันจะจับชัตเตอร์1 2 3 4แฉบปุ๊บนี่โอ้โหหัวละหมุนไม่ทันแล้วนะคะมันก็จะแบบมีความแบบมีอีกแบบนึงอ่ะซึ่งถ้าแบบว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้ในเรื่องของ speed shutter เนี่ยคุณสามารถเอาไปทำ MV ทำอะไรได้เลยนะเยอะแยะมากมายก่ายกองนะฮะ ISO นะฮะอันนี้ก็ปรับเยอะก็คือง่ายๆรับแสงเข้ามาปรับเยอะก็คือ noise เยอะ ก็ต้องระมัดระวังนะฮะแต่ว่าก็จะสว่างตามแต่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณปรับ speed shutter เยอะๆ ISO ช่วยอะไรไม่ได้นะคะก็ต้องใช้แสงแดดเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้นั่นเองนะคะอันนี้คือ Pro Camera คราวนี้ Samsung เนี่ยเขาล้ำไปกว่านั้นอีกหนึ่งขั้นคือมีโหมดที่ชื่อว่า Pro Video เอากับเขาดิ นะคะ Pro Video นี่ไม่พอนะนี่ถ้าเกิดมองเนี่ยเราขึ้นรูปให้ดีกว่าถ้าเกิดเรามองทางขวามือเนี่ยจะมีรูปคล้ายๆภูเขาด้วยอันนี้เขาเรียกว่า histogram เอาไว้วัดได้ว่าแสงมากแสงน้อยเกินไปนะคะอันเนี้ยไม่ยาก Histogram นะคะแล้วก็มีเกรดเสียงนะคะ LR ให้เราเรียบร้อยนะคะตัวฟังก์ชันในการปรับเนี่ยปรับได้ถึง 8K เข้าไปได้นะคะแต่ถ้า 8K ปุ๊บเนี่ยจะต้องใช้เลนส์หลักเลนส์เดียวเลยนะที่สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดว่าลงมาตั้งแต่ 4K ต้นไปเนี่ยใช้ได้ทุกเลนส์นะคะ 4K 60 นี่ใช้ได้ทุกเลนส์นะคะถามว่าอันนี้ทำทำไมก็เหมือนกันเหมือนโหมด Pro Video ที่เราบอกตอนแรกแสงไม่ขยับ white balance ไม่ขยับนะปรับเปลี่ยนเป็นระดับเคลวินนะสมมุติว่าดูเซตเคลวินไว้ที่ 5,300 เคลวินเหลืองประมาณเนี้ย คุณถ่ายยังไงมันก็เหลืองแค่เนี้ยไม่มีแบบเจอกระดาษขาวปุ๊บโอ๊ยเหลืองเจอกระดาษเหลืองปุ๊บโอ๊ยขาวอะไรเงี้ยไม่มีนะคะแสงมันจะไม่เปลี่ยนมันจะไม่สวิงไปมาเลยนี่คือโหมด professional นะคะที่ทำกันอาจจะดูยากหน่อยแต่ว่ามันทำดีมากนะแล้ว Samsung เหลือกว่านั้นอีกตรงคือโหมดไมโครโฟนเนี่ยแกสามารถปรับได้ด้วยนะคะว่าจะใช้ไมค์ตัวไหนไมค์ด้านหน้าไมค์ด้านหลังไมค์รอบตัวไมค์บลูทูธไมค์ USB คือจำได้หมดคือแบบว่าฮัลโหลนี่คือโทรศัพท์มือถือเหรอใช่หรือเปล่านะคะไม่แน่ใจแต่เป็นว่านี่คือล้ำมากเอาเป็นว่าเรื่องของกล้องเนี่ยต้องแนะนำตามนี้นะคะว่า1ต้องรู้ก่อนว่าเลนส์แต่ละเลนส์นั้นมีระยะอยู่ที่เท่าไหร่ดังนั้นถ้าเกิดบางทีหนูบอกว่าซูมไป9เท่าแล้วอ่ะนะดูบอกว่าเชียร์ไปนิดนึงไปถึง10แล้วมันเปลี่ยนเลนส์ปุ๊บโอ้ชัดเลยกิฟเลยถ่ายวิดีโอก็เหมือนกันนะคะถ้าเป็น30เฟรมจะซูมได้20เท่านะคะถ้าเป็น60เฟรมซูมได้10เท่าบางคนตั้งค่าเนี่ยบอกให้ความลับให้นะความลับเนี้ยไม่มีใครรู้นะนุดูจะบอกให้ก็คือถ้าเวลาคุณตั้ง UHD หรือ 4K 60เนี่ยแล้วคุณซูมไป10เท่าเนี่ยเลนส์ไม่เปลี่ยนนะอ้าวไม่รู้ละสิงงใช่ไหมคะก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะถ่ายวิดีโอให้ชัดด้วยนะคะคุณจะต้องทำการปรับเป็น30เฟรม ลองดูได้ลองเล่นดู ลองเล่นดูที่บ้านแล้วคุณก็เลื่อนไปนะคะ ลองเล่นตั้งแต่ 9.9 ถึง 10 ก็ได้ อ่ะ ใช่นะคะก็คือถ้าเป็น UHD 30ปุ๊บ เวลามันจะซูมได้20เท่าดีพอเป็น30เฟรมปุ๊บจะซูมได้20เท่าพอเป็น60เฟรมปุ๊บเนี่ยคุณจะซูมได้10เท่าแต่ไอ้10เท่าของ60เฟรมเนี่ยมันไม่เปลี่ยนเลนส์ให้คุณ เข้าใจใช่ไหมคุณจะต้องใช้30เฟรมมันถึงจะเปลี่ยนเลนส์ให้ตอนระยะที่เป็น10เท่า นี่คือความลับว่าตอนนี้ดูไปถ่ายวิดีโอปุ๊บเฮ้ยพี่ซูมเยอะทำไมมันสวยอ่ะไม่หนูซูมแล้วไม่สวยอ่ะฮัลโหลฉันปรับ UHD 30จ้า แล้วก็พอเป็นระยะ10เท่าปุ๊บมันเปลี่ยนเลนส์ไปใช้ optical เนี่ยตัว 10x ปุ๊บเป็นไงคมกริบดังใบมีดเพราะว่าจากระยะ3ถึง9มันเป็น digital zoom ใช่ไหมมันจะไปสู้10เท่าที่มันเป็นแบบเลนส์จริงๆได้ยังไง เข้าใจใช่ไหมคะดังนั้นลองดู UHD 30 แล้วก็ปรับไปที่เลนส์10เท่าโอ้โหคมดังใบมีดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าถามว่าเราจะไปต้องอัด60เฟรมไหมจริงๆนั่นดูจะบอกให้นะว่าทุกวันนี้ภาพยนตร์ที่เราดูกันอะ มันยังไม่มีใครทำ60เฟรมเลยมันมึนมันโซ่อะไรไม่รู้หนังแอคชั่นอะไรกันเขาก็ใช้24เฟรมโหมด cinematic อะไรเงี้ยเขาใช้24เฟรมทั้งหมดแหละนั้น60เฟรมเนี่ยสำหรับเราเนี่ยเรายังไม่ค่อยได้ใช้เลย StepGeek เนี่ยใช้กับพวก อุปกรณ์ IT ก็จริงแต่ว่าถ้าเป็นแบบไปถ่าย vlog อะไรเงี้ยนะดุก็จะไม่ทำ60 เฟรมนะเพราะมันจะดูแบบวืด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 อะไรเงี้ยก็จะไม่ใช่เหมือนกันดังนั้นไม่ต้องซีเรียสเลยว่าเข้าใจผิดว่าแบบเอ้ย60 เฟรมจะชัดกว่า30 เฟรมไม่ใช่นะคะไม่เกี่ยวเลยมันเกี่ยวที่ความลื่นของ frame rate เท่านั้นดังนั้นไปลองประยุกต์ใช้ดูตามที่ดุดบอกนะคะนี่คือสอนใช้กล้องนะคะ Galaxy S23 Series จริงๆเราสามารถประยุกต์ใช้กับรุ่นก่อนๆก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าพอเป็น S23 Series ปุ๊บต้องบอกกันว่าประสิทธิภาพของกล้องเขาดีกว่าทุกรุ่นที่เคยมีมาอย่างไอการซูมอ่ะก็ซูมได้ดีขึ้นแสงสีดีขึ้นนะคะปรับต่างๆได้ดีขึ้นก็แน่นอนของใหม่ก็ต้องดีของเก่านะคะยังไงก็ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็ซื้อซะนะ S23 Series นะคะรอบนี้นะคะ Samsung ทำให้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่กล้องสมาร์ทโฟนที่สมบูรณ์อยู่แล้วใน S22 Ultra สมบูรณ์ขึ้นอีกนะคะแก้จุดบอดทั้งหมดมาเป็นอย่างดีค่ะเจอกันใหม่เทปหน้านะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นดุจด้วยนะคะและใครเคยมีประสบการณ์ยังไงลองคอมเมนต์บอกนดุจข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้ลาฟันดีราตรีสวัสดิ์โอยาซึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย